สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมครูเปาในช่วงเย็นวันนี้ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับกับ PROMOTION ชวนมากยิ่งได้มากหมายความว่าใครชวนเพื่อนมาเทรดกับเราในวันนี้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ XM ตอนนี้มี PROMOTION ประจำเดือนธันวาคมนะครับผมโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปาในช่วงเย็นวันนี้นะครับนักทุนเราจะพานักทุนไปดูบทความดีๆจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะครับมีหัวข้อความท้าทายใหม่จากปัญหาเงินเฟ้อโลกที่มีการปรับตัวสูงขึ้นครับ ความท้าทายใหม่จากปัญหาเงินเฟ้อโลกที่มีความสูงขึ้นนะครับผมเกิดจากการที่เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำเมื่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงในปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามครับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เงินเฟ้อทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนสร้างความวิตกกังวลให้หลายฝ่ายอีกทั้งมีความกังวลว่าภาวะเงินเฟ้อนี้อาจจะยืดเยื้อไปนานหลายปีสาเหตุเงินเฟ้อโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมก็เกิดจากในช่วงของเงินเฟ้อที่เกิดจากอุปสงค์ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า demand pull inflation เป็นลักษณะเงินเฟ้อที่เกิดจากการขยายตัวของอุปสงค์อย่างรวดเร็วจนเกินกว่าอุปทานที่จะตอบสนองได้ซึ่งปัจจุบันจากข้อมูลพบว่าช่วงการล็อกดาวน์ผู้บริโภคไม่สามารถใช้จ่ายได้ตามต้องการดังนั้นเมื่อเศรษฐกิจโลกเริ่มทยอยฟื้นตัวประกอบกับการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายและก็การอัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลเข้าสู่ระบบผ่านมาตรการช่วยเหลือทางการคลังขนาดใหญ่จึงส่งผลให้ความต้องการการซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากถูกอั้นไว้นะครับในช่วงที่ถูกล็อกดาวน์ในขณะที่ทางด้านของอุปทานไม่สามารถผลิตสินค้าได้เพียงพอต่อการรับรองอุปสงค์ในตลาดจึงส่งผลทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือว่าคนต้องการสินค้าเยอะครับและผู้ผลิตเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าตอบสนองกับความต้องการได้ทันนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นทุนต่างๆเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นครับเป็นสาเหตุหนึ่งในเรื่องของเงินเฟ้อครับทุกท่านสาเหตุที่สองคือเงินเฟ้อที่เกิดจากอุปทาน cost push inflation เป็นลักษณะของเงินเฟ้อที่เกิดจากทางด้านต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปัญหาห่วงโซ่อุปทานเกิดภาวะชะงักงันนะครับหรือที่เรียกกันว่า supply chain disruption โดยเฉพาะการชะลอตัวของอุปทานแรงงาน labor supply เห็นได้จากตัวเลขการมีส่วนร่วมของตลาดแรงงานหรือว่า labor force participation rate ที่ลดลงนะครับทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าแรงงานจำนวนหนึ่งถูกปลดออกจากงานไม่มีแรงจูงใจที่จะกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานเนื่องจากมีความพอใจต่อมาตรการของรัฐบาลในการแจกเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือว่าบางส่วนเนี่ยมีความหวาดระแวงกับการที่จะต้องกลับไปทำงานที่จะต้องพบปะผู้คนเยอะจึงเลือกที่จะเป็นคนว่างงานต่อไป นอกจากนี้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกก็ยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้น อีกทั้งการที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเจ้าใหญ่อย่างโอเปกรวมตัวกันลดกำลังการผลิตลงเพื่อให้ปริมาณน้ำมันขาดตลาดในขณะที่กำลังน้ำมันเนี่ยเริ่มค่อยๆกลับมาเมื่อประเทศต่างๆทยอยเปิดเมือง ปัจจัยดังกล่าวเหล่านี้จึงผลักดันให้ราคาสินค้ามีการปรับตัวสูงขึ้นครับภาวะเงินเฟ้อปีนี้จึงเป็นเงินเฟ้อแบบผสมที่มาจากสาเหตุทั้งด้านอุปสงค์และก็อุปทานพร้อมกัน โดยปัจจุบันเนี่ยมีความกังวลเพิ่มขึ้นอยู่ในหลายประเทศ ว่าภาวะเงินเฟ้อนี้เกิดจากความไม่สมดุลของอุปทานและอุปสงค์อาจจะไม่คลี่คลายในระยะสั้นมันอาจจะสร้างความท้าทายให้กับผู้วางนโยบายทางการเงิน เนื่องจากเทรดออฟที่เผชิญระหว่างการเร่งให้เศรษฐกิจฟื้นตัวและการต่อสู้กับเงินเฟ้อเพื่อที่จะช่วยบรรเทาปัญหานี้ ตัวแปรสำคัญหนึ่งที่ควรจะต้องให้ความสนใจก็คือการคาดการณ์เงินเฟ้อครับ ถามต่อว่าทำไมการคาดการณ์เงินเฟ้อถึงสำคัญ การคาดการณ์ของครัวเรือน ธุรกิจ และนักลงทุนเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและบริการในอนาคตสามารถมีผลกับภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจริง กล่าวคือถ้าผู้คนเริ่มปรับการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะอยู่ในระดับสูงในปีหน้า ภาคธุรกิจจะต้องการที่จะปรับขึ้นราคาสินค้า แรงงานรวมถึงสหภาพแรงงานก็จะมีการเรียกร้องให้มีการขึ้นค่าจ้างตามการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น และผู้บริโภคเร่งการใช้จ่ายเพราะว่ากลัวเงินเฟ้อที่สูงขึ้น พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเหล่านี้นะครับส่งผลทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อจริงตามมาท่ามกลางภาวะอัตราเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในโลกใบนี้อย่างรวดเร็วนะครับ ความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางภายใต้การดำเนินนโยบายการเงินแบบกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคาดการณ์เงินเฟ้อ โดยธนาคารกลางที่มีความสามารถในการรักษาระดับเงินเฟ้อตามเป้าหมายได้สม่ำเสมอในอดีต จะมีส่วนสำคัญในการทำให้เกิดการยึดเหนี่ยวของความคาดหวังอัตราเงินเฟ้อในระยะเวลาปานกลางได้ดีและแม้ในสถานการณ์ที่มีภาวะเงินเฟ้อสูงขึ้น ก็อาจจะยังสามารถรักษาดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศที่เงินเฟ้อออกนอกกรอบเป้าหมายเป็นเวลานาน ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป สิ่งที่ต้องกังวลก็คือการคาดการณ์เงินเฟ้อที่จะปรับตัวสูงขึ้น ยิ่งเร่งให้เกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้วางนโยบายในหลายประเทศกำลังพิจารณาเร่งขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่วางแผนไว้ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะมีผลกระทบทางลบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ สำหรับประเทศไทยของเรานะครับถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบเป้าหมายที่ธนาคารกลางได้วางไว้ทั้งนี้เป็นเพราะว่าการแพร่ระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อรายได้และก็การจ้างงานในภาคธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งเป็นธุรกิจหลักทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆอย่างไรก็ตามครับผู้วางนโยบายก็ไม่ควรวางใจกับปัญหาเงินเฟ้อโลกที่สูงขึ้น ควรเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ที่เกิดจากการส่งผ่านของเงินเฟ้อโลกมายังเงินเฟ้อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าประเทศพัฒนาแล้วเช่นสหรัฐปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดนี้นะครับความไม่แน่นอนที่สูงมากในปัจจุบันทั้งจากการลดประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์โอไมครอนที่อาจจะส่งผลยืดเยื้อต่อการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานแล้วก็แรงงานที่ลดลงการวางข้อจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศที่อาจจะเพิ่มขึ้นอีกผู้วางนโยบายควรสามารถปรับตัวได้รวดเร็วต่อความไม่แน่นอนนะครับอีกทั้งการสื่อสารนโยบายการเงินที่ชัดเจนที่จะกระทบกับคาดการเงินเฟ้อของประชาชนจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่จะนำมาซึ่งการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริงครับทุกท่านตัวนี้ก็เป็นบทความโดยดร.ชยาดำรงฤทธิกุลนะครับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับยังไงก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับสถานการณ์เงินเฟ้อเชื่อแน่นอนครับว่าคงจะไม่ได้อยู่แค่ ผลกระทบในตลาด Forex ของเราอย่างเดียวมันก็ส่งผลกระทบมายังการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของพี่ๆนักลงทุนด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ